ถัดมานะครับก็เป็นเสาอีกตัวหนึ่งที่ไม่มียี่ห้อนะครับ ตัวนี้นั้นผมไปขอยืมพี่เข้ามาแล้วก็ไม่ทราบว่าซื้อมาจากที่ไหน โดยรอบแล้วก็ไม่มีตัวบอกสัญญาณไฟแต่ให้สายยาวมาถึงห้าเมตรแล้วก็ต่อสายที่ด้านล่าง นะครับ ไม่มีตัวบอกสัญญาณไฟนะครับแต่ผมจะทดลองเสียบ เรียกว่าเป็นตัวที่ให้สายมายาวที่สุดเลยทีเดียว โอเคครับ เมื่อเสียบแล้วก็สัญญาณภาพก็ขึ้นทันทีผมจะทำแบบเดิมนะครับกดที่ เมนูแล้วก็ ค้นหาอัตโนมัติ ผมก็ทำแบบเดิมนะครับก็คือจะทำการเร่งความเร็วข้ามการค้นหาตรงนี้ไป ตัวเสาเองก็ค่อนข้างสวยนะครับเพราะว่าสีเข้ากับโทรทัศน์ และสายให้มายาวใช้ได้ภาพมาแล้วนะครับ ครับผมกดลงก็ได้ช่องแปดห้าเจ็ด กดขึ้นก็ได้ช่องศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอาละครับ ดูนะครับว่าภาพการเคลื่อนไหว
ปัญหารังแค
โอเคนะครับราบรื่นดี
ผมขาด
สะดุดนะครับเมื่อกี้สะดุด ขอดูต่อสักครู่ครับ
ศูนย์สองสี่หกหกเก้าเก้าห้าห้า
โอเคครับผ่านครับ มันมันมีสะดุดเป็นช่วงๆนะครับโอเคครับให้ผ่านไป ถัดมาก็ช่องสิบหกเลย หยุดนะครับไม่ผ่านนะครับ
นั่นก็คือการประกาศผลรางวัลออสการ์ปีนี้ตรงกับปีพุทธศักราช
แล้วก็ มาเคลื่อนไหวได้ดีนะครับ
แล้วนะคะ เกิดขึ้นในเวลาเที่ยงวันตามเวลาบ้านเราค่ะซึ่งปีนี้ภาพ
โอเคครับ ผ่านนะครับ แล้วก็ให้ช่องสิบแปด เมื่อกี้ช่องสิบหกผมให้ผ่านนะครับอันนี้ช่องสิบแปดสังเกตนะครับว่ามีการเคลื่อนไหวภาพ มีเสียงโอเคครับผ่านนะครับ ช่องยี่สิบครับ ผ่านนะครับ ช่องยี่สิบสองครับ ก็ใช้ได้ครับผ่านครับช่องยี่สิบสามครับ โอเคครับผ่านครับ ช่องยี่สิบสี่ครับ
ก็ฉันชื่อนางสาวอ่อนน้อมนี่นา
โอเคครับผ่านอ่าเดี๋ยวขอกลับมาดูนิดนึงครับ
โอ้ย แล้วกัน
ช่องยี่สิบสี่เมื่อกี้เห็นภาพสะดุดนะครับ ก็ราบรื่นดีนะครับ อ่ะ เห็นมีสะดุดอีกแล้วนะครับ
ทำอะไรอยู่
สะดุด
ของเพิ่งเข้ามาต้องคำนวณราคาต่อหน่วย
ขอดูต่อก่อน
อ๋อ จะไม่คำนวณราคาต่อหน่วยครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
การรับสัญญาณแบบนี้ ไม่ผ่านนะครับช่องยี่สิบสี่ให้ช่องยี่สิบห้าครับ
ชายคนใดที่มีชื่อจริงว่าเย่เอินเวย หนึ่ง บอยพีซเมเกอร์
ราบรื่นดีนะครับ
สอง บี เค พี เอ็น
โอเคครับ ช่องยี่สิบหกครับ
ร้อยคน ชุมนุมหน้าโรงงานจังหวัดสมุทรปราการ
เคลื่อนไหวดีครับ
ต่อรองขอโบนัส
ผ่านครับ
สองจุดสอง เดือน
ช่องยี่สิบเจ็ดไม่มีครับเป็นจอบยี่สิบเก้าเลย ผ่านครับช่องสามสิบเอ็ดครับ
โนระ hyper
โอเคครับผ่านนะครับ
ทำนู่นทำนี่ทั้งวันแต่หน้า
ช่องสามสิบสี่ครับ
ห้านาที
เคลื่อนไหวดีนะครับโอเคครับผ่านครับ
บ้านในฝันของ
ถัดมานะครับช่องสามสิบห้าครับ ดีครับ ผ่านนะครับ ช่องสามสิบหกครับ
บะบะ
โอเคครับเคลื่อนไหวสะดวกนะครับเคลื่อนไหวดีครับโอเคครับ
เส้นทางจากตลาดโรงเกลือสู่ตำบลปอยเปตฝั่งประเทศกัมพูชาระยะทางกว่า
ผ่านครับ ทีนี้ก็เป็นแปดห้าศูนย์เลย อันนี้สะดุดนะครับ ไม่ผ่าน แปดห้าหนึ่งขึ้น color bar มา นิ่งครับโอเคครับผ่านครับ แปดห้าสองครับ โอเคครับผ่านนะครับแปดห้าสามครับถ้าใครพอทราบว่าซื้อเสาตัวนี้ที่ไหนก็สามารถบอกได้นะครับแปดห้าสี่ครับ ผ่านนะครับ แปดห้าห้าครับ โอเคครับผ่านนะครับแปดห้าหกครับ ผ่านนะครับแปดห้าเจ็ดครับ นิ่งครับผ่านนะครับ แล้วก็กลับมาที่ศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วนะครับ
สิบเจ็ด นี้
ก็วนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะถ้าเกิดทราบคำตอบแล้วส่งมาที่
แต่ ช่องศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เรานะคะ
ช่องหนึ่งก็ก็ยังสะดุดนะครับ ถอยกลับมาที่แปดห้าเจ็ดนะครับแล้วก็ไปที่หนึ่ง เอาละครับสำหรับเสาตัวนี้นะครับที่สายยาวเป็นพิเศษหมดแล้วนะครับโอเคครับ
รางวัล ปตท